ชื่อเมนูว่าอะไรนะเมนูจัดตา
หีมีชื่อว่า
จัตตาเห
นี่ท่านผู้ชม ลองชิมดูจะนุ่มจริงไหม โย่กลับสวัสดีทุกท่านผู้ชมโอ้โหเสร็จแล้วครับผม
ผมสิผมสินนะครับผม
โอเควันนี้เราคิดถึงเทพบังมาก
โคตรคิดถึงเลย
เปิดย้อนกลับไปคลิปเก่าๆดูเนี่ยสังเกตได้เลยว่าจะเห็นเทพบังเทพบังเราจึงคิดถึงเมนูของเทพบัง
อ่า ชื่อเมนูว่า
ชื่อเมนูว่าจัดตา
เมนูนี้
เมนูนี้เรียกว่าอะไร
อืม มีชื่อว่า
จัตตาเห
เมนูนี้เรียกว่าอะไรนะบัง
สามคำ
จัตตาเห
โอเคครับมันคืออะไรวะ
เป็นเมนูที่เกิดมาในชีวิตเนี่ยกูไม่เคยได้ยินเมนูอะไรอย่างนี้
แล้ว แล้วก็พอเมนูเนี้ยทำคลิปลง
เออ
YouTube ไปคนดูอย่างเยอะ
ห้าแสนกว่าวิว
ห้าแสนวิวทุกคนซึ่งแบบเออ
ห้าแสนกว่าวิว
Amazing อ่ะเราเลยอยากอยากทำอีกแล้วก็มากินอีก
เราคิดถึงเทพบังจึงคิดถึงเมนูนี้ขึ้นมาเพราะว่า
เราไปหาไม่ได้แล้วเราก็เจอไม่ได้เนี่ยเมื่อกี้โทรหาบังอ่ะโทรให้คนดูเลย
ใช่ อ่ะคือเราด้วยความที่คิดถึงมันไงเพราะว่า
ก็เลย ก็เลยจะโทรหาเพราะว่าเพราะเพราะว่าเป็นยังไง
นี่นะครับ เทพบังของเรา คือเอาจริงๆนะตั้งแต่เทพบังมันกลับพม่ามาเนี่ยก็คิดถึงมันนะคืออุตส่าห์มีตากล้องคนใหม่อุตส่าห์มีอะไรได้อุตส่าห์จะได้กลับมาถ่ายกันสามคนเหมือนเดิมไป
คือแบบ เออ ใช่ แต่กล้องแต่กล้องนี่เป็นใครวะ
ด้วย
บอกมือหน่อย
เริ่มตั้งแต่อันดับแรกเปิดแก๊สก่อนเลยนะครับท่านผู้ชม
จัดไปครับผม
ทำอะไร
เปิดแก๊ส
เปิดแก๊ส โอ้โห คือซื้อมาเพื่อสิ่งนี้ <coughs> โอ้ยควันเข้าหน้าซื้อมาเพื่อสิ่งนี้
ซื้อมาเพื่อเพื่อจุดเตา
ซื้อไว้เปิดแก๊สจุดเตา
จุดจุดแก๊ส
โอเควิธีการทำง่ายๆนะครับชื่อเมนูว่าอะไรนะเมนูจัดตา
หี
<laughs> วัตถุดิบวันนี้นะครับผมก็คือพริกป่นกระเทียมหอมแดงน้ำมันพืชปีกบนไก่น้ำเปล่าเกลือ มะเขือโอเควัตถุดิบคร่าวๆแล้วก็มีเท่านี้ลืมลืมปิดแก๊สก่อนตำก่อนไอ้นี่ก็ไม่ทักไม่ทายโอเคเราต้องตำก่อนมา
มามา ตามเลย
ตำเลยเดี๋ยวมึงตำอะไรนะเปล่าๆไม่ใช่
เอานี่เหรอ
เอากระเทียมกับอันหอมแดงมาตำด้วยกันโถ่ไอ้บ้ากวนตีนกวนตีน
งั้นตำกระเทียมก่อน
มึงไม่ได้ตำในนี้หรอกเขาตำในนี้
โอเคโอเค
มึงจะมาตำอะไรในนี้มึงจะเอาคุกมาทำไมอย่างเงี้ย
เดี๋ยวคนดูรำคาญแล้วไปทุกคนเทเลย
เอาไปใส่เทเลย
เทเลย
ต่อไปนะครับใส่หอมแดงเทเลย
ไม่อะ
กวนตีน
ไม่เท
ไม่เทไม่เท
อะไร
โอ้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 เองไปดิกวนตีนดีกว่า มึงจะเทไหม
เทเท
เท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 เออมึงเท โอเคใส่เรียบร้อยใส่กระเทียมกับหอมแดงตำเลย
อ่ะ โอเค
กวนกวนตีนกวนตีนตำผิดฝั่งก็ใจฝั่งนี้
เอา โธ่
โถ
แล้วไม่รีบบอก
บอกแล้วเนี่ย
ไม่เข้าครกวะ
โอ้โหไม่ใช่
อะไรอ่ะ
เขาให้ตำอย่างนี้
อ๋อ
นี่เขาให้ตำอย่างนี้
อ๋อโอเคมา
เออ กวนตีนกวนตีนเอาจริงมึง
เอ้าสรุปให้ตำยังไง
มึงตำในนี้ดิมึงซื่อเนาะวันเนี้ยอ่ะตำไป
โอเค
โอเคพอตำได้ที่ระดับหนึ่งแล้วใส่พริกเข้าไปเลย
มา
โอเคไม่ต้องให้มันละเอียดมากก็ได้เนี่ยอ่ะโอเคใส่ไป โอเค ใส่พริกไปแล้วก็ตำ
อันนี้เป็นพริกประมาณร้อยเม็ดนะครับผม
ใส่เข้าไปนะครับอารมณ์เหมือนเครื่องแกงเว้ยมันจะอารมณ์เหมือนเครื่องแกง
มันก็เหมือนกับไก่ผัดแกงปะ
มันไม่ได้เรียกว่าผัดเว้ยมันเรียกว่าการที่
ต้มปะ
เรียกว่าเป็นการต้มดีกว่า
แต่ใช้กระทะเอาอืม
อืม โอเคนะครับผมเราเปิดแก๊สแล้วใส่น้ำมันไปเลย
อ่ะ
นี่ใส่น้ำมันทั่วไปเลย
เราใส่อันนี้เลยนะ
รอให้มันน้ำมันร้อนแป๊บหนึ่งโอเคน้ำมันร้อนเรียบร้อยใส่ไปใส่ไปเลยโอ้โหนี่สุดยอด
ใส่ไปใส่ไปให้หมด คือตอนนี้เรากำลังแบบเรียกว่าคล้ายๆการทอดปะใส่น้ำมันอย่างเงี้ยอ่าผัด
ผัดผัดผัดพริกแกง
คือบางคน
ผัดพริกแกงเฮ้ยใครดินทากูวะเนี่ย
เวลาผัดอะ
อืม
เวลาผัดอย่างเงี้ยบางคนอะไม่กล้าผัดเว้ยไม่กล้าแบบใส่ของลงไปกลัวน้ำมันกระเด็น
ทำไมอ่ะ
มีวิธีแก้อยู่
อ่า แก้ยังไง
ใช้น้ำเปล่าแทน
อ๋อ
น้ำมันก็ไม่กระเด็นแล้วจริงป่ะ
What What the fuck
นี่มันเริ่มร้อนช้าแล้วต้องมีตัวช่วย
อ่า
นี่ดูทุกคนนี่เป็นผ้าเปล่าธรรมดานะครับไม่มีไม่มีอะไรอยู่ข้างในนะครับไม่มีอะไรอยู่ข้างในนะดูนะดูนะดูที่มือผมนะครับ
อ่าผ้าเปล่า อ่า ใช่ อ่า
หนึ่งสองสามนี่
โอ้โหทำได้ไงวะศิล
อ่ะ
โอเค
โอเคครับมันจะสุกเร็วขึ้นนะครับทุกคน
อย่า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 มึงอยู่เฉยๆได้ไหมไอร้อนเต็มหน้ากูแล้วเหรอเนี่ย
มันจะสุกเร็วขึ้นไง
ไม่สู้
อะไรไม่เกี่ยวอ่ะ
ไม่ขนาดไม่เกี่ยวมันแค่ความร้อนเดี๋ยวมันมันจะไหม้ข้างบนดิ
ก็มีข้างล่างก็ต้องมีไฟจากข้างบนด้วย อ๋อเราไม่ข้างบนไม่ได้นะ
โอเคพอเราทำระดับหนึ่งก็ใส่น้ำไปหน่อย โอเคนะครับท่านผู้ชมเราใส่น้ำไปหน่อยนะครับโอเคเราใส่น้ำแล้วรอให้น้ำมันเดือดนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ไก่ลงไปนะครับท่านผู้ชม
คือเราคือใส่น้ำเยอะใส่น้ำน้อยอ่ะมันอยู่ที่ความเข้มข้น
คือเราอารมณ์เหมือนเราทำแกงอะแต่เป็นแกงพม่า
อ่ะฮะ เออแกงพม่า
มันก็จะใส่น้ำพอขลุกขลิกในระดับหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเราจะเอาไก่เข้าไปเหมือนบอยอบเข้าไปข้างในแล้วเดี๋ยวจะเอาปิดฝาปิดแล้วทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงกินได้
ใช่ฮะ ได้ ใช่ครับยังไงก็สุกอืม
เพราะว่าไก่ ไก่ให้มันสุกและให้มันนุ่มนิดนึงเราต้องทิ้งไว้นานๆหน่อย
ใช่ คือถ้าเรายิ่งต้มนานอ่ะเหมือนกับการตุ๋นนะยังไงมันก็นุ่ม
แต่เราต้องต้มด้วยไฟกลางนะครับผมอย่าใช้ไฟแรงไม่งั้นไก่ไหม้ทุกอย่างมันแห้งหมดเพื่อให้น้ำเนี่ยน้ำแกงที่เราทำมาเนี่ยมันเข้าไปที่เนื้อไก่ทุกอนูเว้ยแล้วพอเวลากินมามันจะนุ่มแล้วมันจะได้กลิ่นเครื่องเทศที่เข้ากันมาก
ใช่ครับ ใช่ฮะ โอ้ยกลิ่นเริ่มเริ่มหอมแล้วเริ่มหอมแล้ว
หอมหอมกลิ่นมันจะหอมขึ้นเรื่อยๆ ขั้นตอนต่อมานะคุณใส่เกลือนี่
นี
น่ี่ นี่ใส่เกลือสุดยอด
เรียบร้อย เต็มแขนเลยท่านผู้ชม
คือคือไม่ได้เค็มที่เกลือนะเค็มที่แขนนั่นแหละนี่นะครับใส่ไป นี่โอเคใส่ไก่ลงไปใส่เลยปิ้วปิ้วเออใส่ให้หมด
ป่ะ รวดเดียว วู้ โอ้
โอเค
ก็ระหว่างนี้สำหรับใครที่อยากให้สุกไวนะครับก็ใช้เครื่อง
โอเค
burn นะครับแล้วก็จ่อไป
เอ้ยเดี๋ยวเนื้อมันแห้ง
รู้ได้ไงว่าไก่ไหม
ตุ๋นตุ๋น
รู้ได้ไง
ทำไมจะวะขอโทษนะคนตีนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษขอโทษไม่มีอะไรไม่มีอะไรขอโทษอันตรายอ่ะ
ทำไมทำไมทำไมอะทำไม อะโถ
ขอโทษขอโทษโทษครับพี่โทษนะครับเดี๋ยวเอาฝามาปิดไว้แล้วทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงใครที่ดูอยู่นะครับผมก็เปิดจอรอไว้หนึ่งชั่วโมงเลย
ใช่ครับ
ห้ามห้ามออกไปไหนนะเปิดจอรอไว้หนึ่งชั่วโมง
ถ้าเปิดทิ้งไว้เปิดเปิดทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะครับเรามาดูใหม่ว่าว่าสุกหรือยัง
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูต่อ โอเคนะ
ใช่ห้ามปิดนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยห้ามปิดนะที่เปิดทิ้งชั่วโมงนึงนะ
A few moments later.
โอเคนะครับทุกคนเสร็จแล้ว คือกลิ่นหอมฟุ้งมากโอเคเราจะเทใส่ถ้วยเลยแล้วกันปะจัดไป
หอมมาก
โอเคเดี๋ยวลองชิมแต่ผมมันเปื่อยได้ที่มาก
มันมันร้อนเลยแหละร้อนตอนนี้ร้อน
เราตุ๋นไว้ประมาณชั่วโมงกว่าสังเกตไหมว่าตอนแรกอะที่เราต้มเว้ยน้ำมันจะเยอะแต่พอเสร็จแล้วเนี่ย
ว่า อืม อืมอืม น้ำอร่อยอ่ะ
น้ำมันเหลือเท่านี้เองเพราะว่าเหมือนกับ
มันเข้าเนื้อ
มันเข้าเนื้อไปเหมือนมัน
แล้วไก่อ่ะมันดูดน้ำเข้าไปด้วย
ใช่คือเราต้มอะนานหน่อยเราต้มนานหน่อยสักชั่วโมงชั่วโมงกว่าก็ได้ท่านผู้ชม
โอ้ร้อนร้อนร้อน
ผมชอบมาก
ว่า
นี่ดู อืมอย่างหอม
เอาไว้นะ
อ่ะลองชิมดูผมว่าเนื้อโคตรเปื่อยบอกเลย
เฮ้ยหอมอ่ะ
นุ่มเละเทะมาก
อือหือ นุ่มมาก
หมายถึงเนื้อเหรอ
นุ่มมาก เนื้อ นุ่มจริง
นุ่มนะ
นุ่มนุ่ม
นี่ท่านผู้ชม ลองชิมดูจะนุ่มจริงไหม อืม ใช้คำว่านุ่มละลายในปาก
เปื่อยอ่ะอืม
อืมยังเปื่อยนี่เดี๋ยวสาธิตให้ดูอ่าดูนะท่านผู้ชมผมปื้ดเลยโอ้ยร้อนเนี่ยเห็นปะ แม่งออกแบบ ปืด ปืด ปืดเนี่ยดูดิผมเกลี่ยเอาช้อนเกลี่ยเอาเบานะแม่งเละหมดเลยท่านผู้ชมคือเราต้มด้วยอุณหภูมิที่ไม่สูงมากท่านผู้ชมพอเราต้มไปใช้เวลาสักชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งน้ำขลุกขลิกน้ำไม่ต้องเยอะเกินไปก็ได้แล้วก็เอาเอาฝาปิดไว้อะมันจะอบแล้วมันจะทำให้ตัวไก่มันนุ่มมากเอาจริงๆนะเมนูนี้รสชาติเป็นไงสิ
อืม
อ่ะไอ้เหี้ยมึงกินอย่างเดียวเลยเหรอ
อืม
รสชาติหนึ่งมันจะมีความหอมของหอมแดงแล้วก็จะมีความหอมของกระเทียมใช่ป่ะตอนที่เราเอาไปผัดตอนแรกอ่ะกลิ่นตรงนั้นมันขึ้นมาเสร็จปุ๊บพอเราใส่น้ำใส่อะไรใส่เครื่องเทศทุกอย่างลงไปปรุงด้วยเกลือใส่ไก่เข้าไปมันจะมีความหวานของไก่นิดๆความเค็มของเกลือแล้วใส่เกลือปริมาณให้มันพอดีโรยให้ทั่วๆใช่ไหมแล้วพอเวลามันอบเข้าด้วยกันเนี่ยแล้วพอน้ำอ่ะ
ว้ายร้อนอ่ะ
มันระเหยขึ้นไปอ่ะมันเข้าไปในไก่มันนุ่มและเข้ามากดูดิ
อุ้ยร้อนร้อนร้อน มันร้อนมาก
อือหือ
อุ้ย
อร่อยมากว่ะ หนุ่มนุ่มอ่ะผมบอกเลย ลองทำตาม โคตรไม่ผิดหวังถ้าผิดหวังนะมาหาผมที่บ้านได้เลยจริงๆดูดิ
ถ้าผิดหวังนะครับมาที่ร้าน Butter Chicken เราสั่ง
อืม
Butter Chicken กิน
อืม
ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับร้าน Butter Chicken
ใช่ ก็อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจ Butter Chicken แล้วก็อย่าลืมไป follow ไอ จี ร้าน Butter Chicken ด้วยนะครับ Butter Chicken แปดแปดแปดนะฮะ
ดูดิ แม่ง ออกหมดเลยอ่ะสุดยอดว่ะ
อืม
แจ๋วอ่ะ
มีช้อนหรือใช้มือ
อืม อืมจริงแต่อย่าต้มนานเกินไปบางคนคิดว่านุ่มก็เลยต้มมันสองสามชั่วโมงอย่างเงี้ยสำหรับผมนะถ้าไฟไม่อ่อนจริงๆถ้าต้มนานเกินเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกแบบเละไป แต่ผมว่าต้มประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนี่ยมันกำลังดี ในปริมาณเท่าจานเรานะในปริมาณเท่านี้นะคือสุดยอดมากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยแต่สุดยอดจริงหอมกระเทียมหอมหอมแดง คลุกเข้ากับไก่มีความหวานของไก่ความเค็มของเกลือทุกอย่าง balance มากในจานนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยสำหรับคลิปหน้าจะไปทำอะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกนะน้องคลิปนี้ขอให้เท่านี้บ๊ายบายสวัสดีครับ